คาเฟ่ริมคลองสุดชิลย่านบางกอกน้อย ที่นี่มีชื่อว่า W1 Cafe
พิกัดบางใหญ่นนทบุรี
โดยจะอยู่ในโรงแรมดังอย่าง W1 at Bangkoknoi Hotel เลย feel good mood ดีบรรยากาศร่มรื่นสบายๆ แนบชิดติดธรรมชาติฮีลใจได้ดีสุดๆ เมนูต้องลองเช่น เซต afternoon tea high-end จัดเต็ม มีขนมไทยด้วย afternoon tea mini set ก็มีนะ เมนูอาหารเช่นผัดไทยอ้อมนนท์ต่อด้วยสปาเกตตี้ทะเล เบอร์เกอร์หมู หรือจะเป็นแซนด์วิชโรลทอด และครัวซองอูกาแตงก็มีนะ เค้กมะพร้าวอ่อนและอีกหลากหลายเค้กเลย กาแฟลองเป็นไอซ์อเมริกาโน่และไอซ์คาปูชิโน่ ใครไม่ทานกาแฟลองเป็นชาไทยกับมัทฉะลาเต้ได้นะ ส่วนเครื่องดื่มร้อนก็ฟินไม่แพ้กันพามาเดินชมบรรยากาศชิลๆกันต่อ ที่นี่รายล้อมด้วยวิวสวยๆของคลองบางกอกน้อย มีที่นั่งและมุมถ่ายรูปสวยๆหลากหลายมุมเลย ใครได้มาแล้วต้องติดใจอยากมาซ้ำอีกอย่างแน่นอน นอกจากนี้ที่นี่ยังมีกิจกรรมต่างๆ เช่นให้อาหารปลา เวิร์กช็อปต่างๆ ก็มีนะ เช่น กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาเพลินมากๆ มาที่เดียวตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุกช่วงวัยจริงๆ งานนี้พลาดไม่ได้แล้วนะทุกคนรีบปักหมุดมากันเลย ที่โรงแรม W1 at Bangkoknoi Hotel.